สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อที่1จะทำในวันนี้ก็คือ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ1มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3ใบเช่นเดิมเลยค่ะ ใบที่1นะคะจะเป็นน้องสี่เหรียญกองฟางอันนี้เนาะอันที่2นะคะจะเป็นน้องสี่เหรียญใบบัวค่ะ แล้วก็ใบที่3นะคะจะเป็นน้องสี่เหรียญที่ถือดอกท้ออันนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองเลือกไพ่ที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุด หรืออาจจะเลือกจากตัวการ์ตูน3ตัวนี้ที่วางไว้ก็ได้ว่าชอบน้องตัวไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบกัน เดี๋ยวหนึ่งให้เวลาทำสมาธิในการเลือกไพ่สักครู่ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยเนาะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวม หรือว่าการอ่านไพ่แบบ general reading ถ้าใครที่รู้สึกว่าไพ่ใบที่เราเลือกไปหรือว่าสารที่เราได้รับไปอะค่ะ มันไม่ใช่คำทำนายของเราอะค่ะ ก็อย่านำมันกลับไปนะคะ เพราะว่าความคิดของเรามันมักจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดอะค่ะ เข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบกันนะคะ 3 2 1สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Cups ค่ะ ไพ่10ถ้วย ว้าว สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะ คนโสดคุณจะได้พบคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ และก็มีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณในช่วงนี้หลายคนอยู่ค่ะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์แบบคุยๆกันอยู่นะคะ คุณก็ ยังมีความสุขกับชีวิตของตัวเองดี ความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มีการตกลงปรงใจคบกันจริงจัง และมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้จนถึงขั้นแต่งงานกันค่ะ ต่อมาคนที่มีคู่รักนะคะ คนรักของคุณจะให้ความเอาใจใส่ในตัวของคุณดีค่ะ คอยห่วงใยดูแล take care อกเอาใจมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่น แล้วก็ บางคู่อาจจะได้มีการทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกันมีเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะคะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ หรือว่าน้องสี่เหลี่ยมใบบัวเนาะคุณได้ไพ่ Six of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่6ถ้วยนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณคนโสด คุณจะได้เจอใครบางคนจากการทำงาน จากการเดินทาง หรือว่าจากการที่เราไปต่างที่ต่างทาง ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศก็ตาม หรือบางคนจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเราอะค่ะ มาให้ความสนใจในตัวเราด้วยค่ะในช่วงนี้ คนที่กำลังดูกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์จะมีทิศทางที่ดีขึ้น ที่เคยมีปัญหาการทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน ก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้รับการแก้ไข แล้วก็มีการพูดคุยกันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ส่วนคู่รักอะค่ะ ทั้งคู่มีความรักให้กันอย่างดีอยู่แล้ว เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุข ที่คอยให้กำลังใจกันให้การ support คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีค่ะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Coins ค่ะ หรือว่าไพ่8เหรียญนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะ คนโสดคุณจะยังอาจจะยุ่งกับหน้าที่การงานของคุณต่อไป ความรับผิดชอบของตัวเองในช่วงนี้มันก็ยังมากมายอะเนาะ มันก็เลยทำให้เราอะไม่ค่อยมีเวลาไปโฟกัส หรือว่าสนใจในเรื่องความรักมากนัก ส่วนคนที่กำลังดูกันอยู่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ค่ะ มันยังคงไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ ถึงแม้อาจจะน่าเบื่อไปบ้าง แต่มันก็ยังมั่นคงดีนะคะ ส่วนคู่รักนะคะ คุณอาจจะมีการวางแผนหรือว่ามีการได้ลองพูดคุยกันถึงอนาคต หรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วงนี้คุยกับคนรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันหรือมีเวลาให้กันมากนัก เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งอยู่กับงาน แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดีอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ โอเคค่ะ ก็ ข้อความจากไพ่ก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาฟังแล้วก็ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น follower เก่าหรือใหม่ก็ตาม ก็ขอให้มีความรักที่ดี มีช่วงเวลาดีๆ ให้เราได้ยิ้มได้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้หนึ่งก็ไปก่อนเนาะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ